โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกับเกม Minecraft นี่ Minecraft เอาชีวิตรอดใน อี พี ที่ แปด กันนะครับผมทุกคน สำหรับ อี พี นี้นะครับผมผมไม่รู้ผมจะทำอะไร <laughs> ก็ได้ตกแต่งทางเข้าประตูนรกไปเรียบร้อยแล้วก็ผมไปแลกเอ้ยผมไป enchant นี้มาตามที่บอกใน อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับผมก็ enchant ดาบมาเรียบร้อยเนาะ สำหรับ อี พี นี้ผมคิดว่าเราจะไปหาของ หาของ เพื่อเตรียมไป ฆ่า Ender Dragon กันนะครับผมทุกคน อี พี นี้คือทุกอย่างในโลกมนุษย์เราจะ งดไว้หมดเลย แล้วก็จะไปหาของ ไปฆ่า Ender Dragon
มี Infinity อยู่ใช่ไหมอยู่ที่หมู่บ้านอ่ะ อยากได้เอามาใส่อยากได้เอามาใส่ธนู
ใช่ใช่ เออวะ ธนูกูอยู่ไหนวะ อัน power สามอะ เอ็มมาลอกกูอยู่ไหนวะ ยังไง โอเคเดี๋ยวนอนก่อนแล้วกันเนาะทุกคน เออผมเปลี่ยนที่รองเมาส์ใหม่ด้วยนะมันก็เลยอาจจะเป็นแบบดื้อดึงดื้อดึงยังไงไม่รู้
<laughs>
โอเคเดี๋ยว <coughs> อ่า จะไปแลกอันนั้นในหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แป๊บหนึ่งนะทุกคนอ่า Infinity เนาะ อ่า
ได้ครับผมได้ผมด้วย
โอ้โหกูจะแลกยังไงของไม่พอ
<laughs>
กูหาอยู่นี่เอา power สามของกูอยู่ไหนวะธนูที่กูทำไว้ อี พี เอ่อไม่ใช่ อี พี ไม่ใช่เอ่อเขาเรียกอะไรวะ เออนั่นแหละ power สาม ธนูกูหาย อ้าวแล้วมีคนโทรมาอีกโอเค มากลับมาแล้วนะทุกคนก็ เมื่อกี้มีคนโทรมานะครับผมก็ไปเสร็จภารกิจเรียบร้อยหรือเปล่าหรืออาจจะมีอีก อ่าขอร้องแหละอย่าเลยขี้เกียจแล้ว เฮ้ยเรานอนเอามันค่ำอีกแล้วเหรอช่างมันไม่นอนนะไอเปียกอยู่ไหนตอนนี้
อยู่ใน
เสียงไม่ไอเปียกอย่างเฮี้ยเลย
อยู่ในนรก
<laughs>
เฮ้ย มีตัวเหี้ยอย่างนี้ละไอ้แก
โอเค ไปทุกคนไปนรกกันเลยแล้วไม่ต้องไปแลกไม่ต้องอะไรแล้วผมไปนรกเลยดีกว่านะครับผม เปียกได้เอาทอดไปไหม
เอามา
โอเค ครับผมจะไปนรกกันเลย
ให้เรา ตอนนี้เรามาหาเวลรอแล้วเนี่ย
อืม เฮ้ยคือเราจะไปปราสาทเว้ย ไปปราสาทโอนิไงชิมะทุย
เดี๋ยวจะกลับไป enchant ธนู
เฮ้ยเดี๋ยวผมไปฟาร์มมานี่นะทุกคน ไปฟาร์มอะไรมาไปฟาร์ม อ่า Ender แมวใช่ไปฟาร์ม Ender แมว <coughs> เอ้ยเอ้ยเราเราแลกกับ Piglin ได้นี่หว่าเอาทองไปแลกกับ Piglin ใช่ไหม มันจะได้ของเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไปหา piglin แล้วก็เอาทองไปแลกกันนะครับผม เออแล้วผมไปฟาร์ม อะไรวะว่าจะไปฟาร์มไอ้นั่นด้วยนะ blaze แท่ง blaze ใช่ใช่แท่ง blaze แท่ง blaze พี่เบสอยู่ตรงไหนวะ อุ้ย ทำไมฟันไม่โดดมา เอ้าทำไมฟันไม่ได้ โอ้ย โอ้โห เฮียนี่ก็จังเลยเนี่ย เออ What the fuck โอเคผมเจอ piglin แล้ว เชี่ยหนึ่ง ข่าตายแล้ว โธ่ ไปทุกคนเดี๋ยวไปแลกกันนั่นกับ piglin ก่อนนะเกือบตายเลยเมื่อกี้ไม่ดีนะผมไม่ดีไม่ดีแบบนี้ไม่ดี มา piglin วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา เคลียร์ผมทุกคนเราได้ piglin มาแล้วหนึ่งตัว เอ่อต่อไปก็ ขังมันไว้นิดนึงนะโอเค ประมาณนี้แล้วกัน
ได้ธนูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะฮะ
อืม มา ผมได้
ได้ power ห้า
โอ้โห
unbreaking สาม
อย่าว่าบ่ดีเถอะดีที่สุดแล้ว
อยากได้ติดไฟแล้วก็ infinity นะครับ
ดีที่สุดแล้วเป็กเอ้ย
ฟาร์มอ้อย ฟาร์มอ้อยยังอยู่หรือเปล่าผมจะไปฟาร์มอ้อย <laughs> อยากไปแลก infinity อ่ะ
โอเคเดี๋ยวผมขอ แลกไอ้นี่กับ piglin ก่อนแล้วกันเนาะ ไปเออไม่ใช่อะไรนะว่าจะหา Ender Pearl ใช่ไหมเออใช่ใช่ทุกคนเราต้องการ Ender Pearl เยอะมากเลยเพื่อที่จะเอาไป อ่าไอ้นั่นอะเอาไป อะไรวะ <laughs> เขาเรียกอะไรอะเออเอาไปสร้างไปสร้างเอาไปสร้างไปสร้างเอ้ยเอาไป หาประตู ดี เอ็น เนาะใช่ใช่ใช่ประมาณนี้นะครับ แล้วผมขอครับรองเท้าใส่เพื่อจะให้มันให้อันนี้ก่อนด้วยกัน โอเค มันจะนานเท่าไหร่อ่ะกว่าจะได้ Ender Pearl นี่ก็รอต่อไปนะผมอุ้ยได้ Nether โอ้ย Nether Brick ไม่เอา ไม่ดีไม่ดี โอเคเดี๋ยวผมขอตัวแลกสักครู่นะครับผม บาย ระหว่างนี้เอเปกแม่งก็จะทำธนูให้มันดีอยู่แล้วแต่กูยังไม่มีธนูใช้เลยเดี๋ยวกูจะไปทำธนูด้วย โอเคครับผมจะตัดมาตอนที่ เจอ Ender Pearl แล้วละกันเนาะทุกคน อือหือ อ่ะ โอเคครับผม ก็ มา แลกไปหมดแล้วนะครับผมสำหรับเกือบสองกอง สิ่งที่ต้องการคือ Ender Pearl มึงได้มาแปด ก้อนคือ อ๋อแล้วก็ได้ Soul Speed มาหลายเล่มอยู่นะครับผมก็เพียงพอแหละแต่ว่าไม่รู้ว่า อืมแต่ว่าผมต้องการ Ender Pearl อ่ะต้องการ Ender Pearl อีกแต่ว่าไม่คงจะไม่ได้แล้วแหละนะทุกคนก็ช่างมันเถอะเนาะไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวผมไปฟาร์มเอาอยู่ที่ biome ไอ้นั่นก็ได้มันมีอยู่มันมีอยู่ โอเคเดี๋ยวผมไปฟาร์ม ไปฟาร์มอยู่ที่ biome นี่กันแล้วกันนะครับทุกคน biome ที่มันมี ไอ Enderman เกิดอ่ะเออนั่นแหละเอ้ยเอเปกเอเปกดูหน่อยดิแท่ง blaze อยู่ที่บ้านมันมีเยอะไหม
แท่งเบสเนาะแป๊บนึง
เออเออ
กำลังกลับ
ที่เราเอาไปไว้ในกล่อง อยู่ในบ้านนั่นแหละ
กล่อง
น่าจะกล่องแร่มั้ง
โอเคกำลังวิ่งกลับบ้าน
ไปดูหน่อย ว่ามันมีเยอะหรือเปล่า เอเปกก็เตรียมธนูอยู่นะครับทุกคน
สิบสองอัน
โอ้สิบสิบสองอันเหรอ ครับ
ใช่
เอ่อลองเอาไปครับเป็น Ender Eye ให้หน่อยดิ มันมี Ender Pearl อยู่สองลูกอยู่ในนั้นน่ะอยู่ในบ้านน่ะครับเป็น Ender Eye น่ะ
อยู่ไหนอะ อันไหนอะ
ฮะ Ender Pearl อยู่บ้านไง
คาบอะไรนะ
ไปครับ ครับเป็น Ender Eye ครับเป็นเอ่อที่เอาไปเปิดโลกมังกรนะ
อยู่กล่องไหนแล้วเนี่ย
มันจะมี Ender Pearl อยู่สองลูกแล้วก็มีเอ่ออะไรนะ ไอ้นั่นอ่ะแล้วก็มี ไอ้ ผงแท่งเบสอ่ะเออใช่ลองเอาไปคราฟเป็น
โอ้แท่งเบส
Ender Eye ให้หน่อย ไม่ใช่ผงแท่งเบสก็แท่งเบสนั่นแหละ
แท่งเบส แท่งเบสไปทำใช่ไหม
ใช่ อะไรนะ Intro File คืออะไรคราฟแล้วเหรอ
ยังยัง
ให้หน่อยคราฟคราฟให้หน่อยมันได้สองลูกมันน่าจะได้สองลูกหรือเปล่า
ทำเอาเบสเอาแท่งเบสไปทำเป็นผงก่อนเหรอ
ไม่รู้อ่ะน่าจะใช่ลองเอาแท่งเบสไปทำเป็นผงสักอันหนึ่งดิ แท่ง blaze หนึ่งอันมันทำเป็นผงได้สามอันใช่ไหม
สองสอง
เออสอง แล้วก็เอาไป ชักอันนึงนั่นแหละเออ <coughs> แล้วก็คราฟเป็น Ender Eye
พอ
ใช่ไหมได้ยัง
โอเคได้ได้ได้
โอเค
ได้สองลูกแล้ว
ได้สองลูกมีสองลูกอยู่นี่มีแปดรวมกันเป็นสิบนะครับ เดี๋ยวเอาไปเผื่ออีกสักหน่อยแล้วกันเนาะก็ใกล้พอแล้วใกล้พอแล้วใกล้ครบแล้วทุกคน เดี๋ยวผมไปเผื่ออีกสักหน่อยแล้วก็ผมก็จะไปเตรียมธนูด้วยเนาะ อืมใกล้แล้วผมผมว่า อี พี หน้านั่นแหละครับเราจะได้ ไป ฆ่า Ender Dragon กันนะครับผม <coughs> ไอเบกเตรียมธนูให้เราด้วยหน่อยดิ
อืม
<laughs> เตรียมธนูให้เราด้วยหน่อยดิ
ธนูเหรอ
อืม enchant ให้หน่อยหนึ่งอัน
เลเวลเลเวล เลเวลไม่พอ
เลเวล เลเวลมีเท่าไหร่
เลเวลยี่สิบเก้าตอนนี้
อื <coughs> มนั่นแหละเราเวลสิบหกเองทำเอ็นธนูให้อันนึง แล้วเราจะไปฟาร์ม infinity เอาเองนะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาฟาร์ม Enderman กับไอ้นี่ก่อนเฮียโคตรเสี่ยงตายเลยกูมาฟาร์ม Enderman นี่ อืม โอเคเดี๋ยวเดินทางไปปราสาทแป๊บหนึ่งนะทุกคนยังไม่ได้มาทำทางเลย
อีกสักหน่อยผมก็ได้ธนูเทพแล้วนะฮะ
โอเคเดี๋ยวผมไปปราสาทแป๊บหนึ่งนะ มาโอเคครับผมพอมาถึงที่เราจะฟาร์ม Enderman แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหา Enderman กันเอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็ต้อง อ่าทำไอ้นี่ใช่ไหม มา สอง Enderman หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ อ้าวถ้าเราไปตี ถ้าเราไปตีอยู่ทะอยู่ทั้งมันก็จะ อยู่ทั้งมันก็จะเลเวลลดใช่ไหม
ใช่ จะเลเวลลดตามไอ้นั่นเลยเว้ยถ้าเกิดว่าตีอยู่ที่ทาง
อ๋อต้องไปฟาร์มเลเวล
โอเคครับผมทุกคนผมก็ได้ Enderman เรียบร้อย
เราก็ต้องไป หาฟาร์มเลเวลอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
มา แล้วเราก็มองหน้ามันแบบนี้แหละทุกคน แล้วก็ให้มันมานะ
ไปฟาร์มเวลอีกเหรอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว โอเคได้ Ender Pearl มาอีกสามเม็ดนะครับผม ตอนนี้มีสิบ สิบอันเป็นสิบสามอันเดี๋ยวหาอีกก่อน อ่า Ender Pearl Ender Pearl
เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มเลเวลนะทีนี้
โอเคเอเปกมาฟาร์มเลเวลเฮ้ยมาฟาร์มเลเวลรอเลย เดี๋ยวหา Enderman เออ <coughs> แล้วเราเราก็ต้องเตรียมธนูเตรียมบล็อกเตรียมอะไรไปด้วยใช่ไหมวะใช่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 เราก็ต้องเตรียมเยอะขนาดนั้นด้วยแหละ ก็ประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวผมขอ ฟาร์ม Ender Pearl สักแป๊บหนึ่งนะฮะ ไม่เอาเยอะหรอกเอาสักสิบหกอันทุยไม่เยอะเกินไม่บ้าแล้วเยอะชิบหายเลยนะ แล้วทำไม Enderman ไม่เกิดวะ ก่อนหน้านี้คือมึงเกิดเยอะมากแต่พอกูจะมาฟาร์มมึงไม่เกิดให้กู ในละเมื่อกี้เห็นแวบๆ อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นมาแล้ว อยู่ไหนอะ Enderman Enderman อยู่ไหนอะ อ้าว Enderman หาย ว่าหายไปไหนวะ เฮ้ยตรงนี้มีตรงนี้มี นี่ไงหนึ่งตัว โอเคทุกคนเฮ้ยได้หกก้อนแล้วได้หกก้อนแล้ว โอเค เฮ้ยเก้าแล้วน่าจะพอแล้วเหรอใช่ไหม ผมว่าน่าจะพอแล้วเหรอเนาะก็ประมาณนี้แหละเออ อยู่ที่บ้านก็มีอีกโอเคทุกคนก็ฟาร์ม Enderman ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปฟาร์ม Blaze อีกสักหน่อยก่อนเนาะ แล้วเราก็จะกลับบ้านไปเตรียมของพรุ่งนี้ คลิปถัดไปเป็นการไปสู้กับอ่า Ender Dragon นะครับผมทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เอเปกมันก็เตรียมของของมันเลยเนาะผมก็กำลัง หา ไป ปิดไว้ <laughs> เดี๋ยวมันตก มา ถึงแล้วเดี๋ยวผมฟาร์มแท่ง Blaze ก่อน เจ้า Blaze อยู่ไหนอะ Blaze Blaze อยู่ฝั่งซ้ายนะ อืม เฮ้ย Blaze อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่ข้างบนนี้ โอเค drop มาสองอัน มัน drop เยอะนะครับผมเพราะผมมี looting สามนะครับทุกคน
เฮ้ย
ผมมี looting สาม
โอ้ยตัวนี้มันเยอะวะ
ตัวอะไรอะ
ตัวอัน ไอหมูถือดาบเนี่ยชื่ออะไรนะ
Pig ซอมบี้
ไม่ไม่ไม่ อีกอันหนึ่งอ่ะ อ๋อธนูอ๋อลืมไปยังไม่ได้ทำธนูไฟเนาะลืม
อืม ไม่คิด drop อะไรอะไม่
เฮ้ยโอ
drop อะไรเลย
้ธนูแรงธนูแรง
ไม่ drop เพี้ยอะไรเลย
พร้อม พร้อมไฟธนูแรงนะ
โอเคเดี๋ยวหากัน โอ้โหเอเปกไม่มีธนูโหดแล้วอะทุกคน
โอ้ยกูลืม
กูยังไม่มีอะไรเลย
กูไปยิงพิกซอมบี้อีซอมบี้ไล่ฆ่ากูไม่เนี่ย แตก อืมพร้อมบวกแล้วตอนนี้
โห โหมันตีแรงอ่ะมันตีแรงเฮ้ยมันมาอีกแล้ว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 
โหโหโห เผลอตีพิกซอมบี้อ่ะแม่งวิ่งมาเป็นฝูงเลย
เอเปกมึงตีพี่พี่กูตีกับ Wither อยู่เว้ย ไม่ drop หัวนะ <laughs> ต้องการหัวหัว Wither ด้วยอะ
โอ้โห โอ้โหอย่างเยอะแม่งวิ่งตามกูมา
เออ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 
โอ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไง ตีตัวหนึ่งแล้วแม่งวิ่งใส่กูหมด
ไม่มีใช่ไหม ไม่มี Wither ใช่ไหมตรงนี้
มันจะไล่เราไปตลอดไหมอ่ะพีคซอมบี้เนี่ย
ไม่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 มันไล่ถึงระดับหนึ่งแล้วมันก็หนีเอง
โอ้ โอ้โหโหเฮ้ยฟอร์ดกูจะตาย กูตายแน่นอน ตายแน่นอน
มันก็หนีดี
กูตายแน่นอนกูตายแน่นอนกูตายแน่นอน
หนีให้มันได้ ไอเบรกตายครับผมไอเบรกจะตายครับไอเบรกตาย
อยู่ไหน หัวใจกูเหลือครึ่งหลอดอ่ะ
ไอเบรกจะตายครับผมว่าไอเบรกตายแน่ทุกคนผมว่าพนันกันไหมไอเบรกตายครับ
เดี๋ยวอย่าแช่งอย่าแช่ง
ไอเบรกตาย
ป้องกันป้องกันป้องกันไว้ป้องกันไว้
เบรกตาย
อย่าเข้ามา เฮ้ยกูไม่ตายไหม
เอ้ยเบรกไม่ตายอ่ะทุกคน
วิ่ง วิ่งไม่ได้ด้วยเมื่อกี้
โอเคป่ะเดี๋ยวฟาร์มต่อเลย เอ้ย spawner มันอยู่ตรงไหนวะจำตอนนั้นเห็น spawner วะแต่ตอนนี้ทำไมให้ไม่เห็นแล้ว กูจำทางไป spawner ไม่ได้ ทางนี้แหละไม่ใช่ ทางนี้ เอ่อนี่ไงใช่ไหมวะ spawner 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 ใช่นี่ไง spawner ทุกคนเดี๋ยวมา โอ้ได้เสียแล้ว อยู่อยู่ที่บ้านมีเท่าไหร่นะ เออมีเยอะอยู่อยู่ที่บ้านโอเคน่าจะพอแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
อันไหนนะ
drop มันเกิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็จะไปเลยแล้วกันเนาะ มาแล้วก็ไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวให้มัน drop อีก ครั้งหนึ่ง spawn ให้มัน spawn นี่ไม่ใช่ให้มัน drop <coughs> เจอกันที่บ้านเลย
โอเคเลิกไล่ผมแล้ว เลิกไล่ผมแล้วนะครับ ผมไม่ไฟกับมัน
โอเค ไปแล้วไปเจอกันที่บ้านเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับทุกคนก็ถึงบ้านเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมไป craft ไอ้นี่ก่อนแล้วกันเนาะ ครับเอ่อเอเปก Ender Eye อยู่ไหนอะ
อยู่ในกล่อง
นี่ไง
โอเค
เดี๋ยวเก็บเก็บของอะ นี่ไง Ender Eye ที่เราต้องการ เก็บของไปมั่วๆแม่งเลยอะ โอเคประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเราไปจะไป craft กัน เอ้า Ender Pearl กูล่ะ เก็บ Ender Pearl ไว้ไหน อ๋อโอ้อยู่นี่โอ้โหเชี่ยคิดว่า Ender Pearl กูหาย เคลียร์ผมทุกคน craft ไป เรียบร้อยเราได้มาสิบแปด สิบเก้าอันนะครับผมทุกคนได้แล้ว ตอนนี้เราพร้อม
มาครับ ตอนนี้ผมวิ่งหาแก๊สเลย
ตอนนี้เราพร้อมที่จะไป
มองไม่เห็นวะ
Ender Dragon กันแล้วนะผมทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมไปฟาร์มอ่าธนู แล้วก็ดาบอีกนิดหน่อยไหมนั่นอ่าไว้ เจอกันใหม่นะครับผมก็เดี๋ยวผมไปฟาร์มอีกคลิปนี้อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับผมหรือเปล่า <laughs> ก็มีตัดเยอะมากเลยนะครับผมก็ โอเคครับผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราอาจจะได้ไป ลุย The End กันนะครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้
อืม
สวัสดีครับผม
บ๊ายบาย